อืม ตอนนี้เราก็อยู่ ออกมาจากบ้านหนองอาคูนเนาะเพื่อมุ่งหน้าไปบ้านกะทิ ไปบ่ได้เด้อมองนี่กะ น้ำท่วม นี่ รถเล็กมอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้นะ วันนี้วันที่สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้านปราสาทสองกิโลเมตร ขวา ซ้ายมือเนาะ คงต้องออกไปทางโน้นนะ ถ้าสิตรงไปทางผีบ่ได้เด้อ น้ำขึ้นแห้ง อืมพอกับใส่ปลากัน วันนี้วันที่สามแล้วนะ มวลน้ำก็ไหลมันรวมกันทางนี้เพื่อจะไหลลงไปห้วยทับทันฝั่งพี่ ด้านหน้าก็จะตรงไปบึงบูน ไปบ้านตะโกนบ้านแคนอะไรเงี้ยนะท่วมเบิด พี่น้อง ได้หลายบอ
พอได้อยู่
<laughs> อ๋ออันนี้คือบ้านกะทิ นี่ ด้านหน้านี่บ้านกะทิ อันนี้เขาเอิญว่าห่วยอีหยังนี่คุณพี่
อะไรนะจ๊ะ
ทั้งพี่ อ๋อมันเป็นแค่อันนี้เฉยๆเนาะ
เขาเรียกส่วนมากเขาเรียกคลองนะจ๊ะ
บ่เขาเอิญคลองเนาะ คลองแถวบ้านกะทิมุ่งหน้าไปบ้านอีหยังก็ข้างหน้า บ้านพะเนาเนาะบ้านพะเนาตำบลปราสาทอำเภอ ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ ทั้งผุ่นก็มีบ้านพะเนาคือกัน มันก็เลยจะดูสับสน บ้านพะเนาตำบล ผักไหม ป้าทำมาเบิ่งผลย่านป้า ไปตะมวนแท้
จ้ะแป๊บเดียวจ้าก็ได้จ้ะ
อันนี้น้ำคือมันขึ้นตลอดได้ดีเนาะคุณพี่
ขึ้นจ้ะขึ้นจ้ะ
เพราะว่ามันไหลจากทางอื่นเพื่อมาเติมทางนี้เนาะ มวลน้ำแถวบ้านโคกจานก็แบบป๊าด ทะเล เอทหารไม่เห็นมาอยู่แถวนี้เนาะ คือโบมีแคมป์เนาะ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันแรงกว่าทางนู้นนะ <laughs> โอ้ตัวไหนป้า เต็มเลยน้ำมาปลาเยอะแยะไส้เดือนก็เยอะ เนาะหนูเห็นว่าเก็บไส้เดือนขาย แต่หนูไปเก็บขายหนูบกล้าเด้อ เวลาหนูไปกินข้าวปุ้นแล้วมันอันนี้นะปูดดอก <laughs> นี่ น้ำก็ไหลเอื่อยแรงนะเราจะข้ามไปข้างหน้าก็ไม่ได้เนาะก็ต้องถอยกลับ บ้านกะทิ ปลาหลายเนาะพี่เนาะ ขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะคุณพี่ มันไหลมาทางอื่นดีเนาะมันเติมนี่แล้วก็สิลงหัวฮะ
ไหลมาจากทางนี้ ไหลลง
อันนี้ตรงไปนี่บ้านพะเนาละบ้านอีหยัง บ้านพะเนาบ้านตะโกนเนาะ
แม่นมั้ง
เฮาก็ไปเสียนพูนใดอยู่ใดเนาะ เพิ่นสิไปเบิ่งน่ะ
มีแต่น้ำอ้อม
อ๋อ
น้ำอ้อม
ค่ะ อยู่แถวบ้านกะทิเลย ตอนนี้เราก็อยู่บ้านพะเนา ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พาเพื่อนมาดูสถานการณ์น้ำ ด้านหน้าก็ เข้าสู่บ้านพะเนา แถวบ้านพะเนาตรงนี้กะในโน่นในบ้านเป็นโน่นนะพี่น้องเนาะ เป็นโน่นบ้าน แต่ถ้าเลยหลุดจากบ้านพะเนา ไปจะเป็นบ้านกะทิก็คือไปบ่ได้เด้อ น้ำหลาย หล่นหนทางเลย ด้านหน้าก็สิเห็นเอ่ออบตเนาะเอาป้ายมาติดเลยว่า ทางข้างหน้าน้ำท่วม ไปไม่ได้ ชาวบ้านก็ขนของขึ้นที่สูงแล้วก็มีการกางเต็นท์เนาะอพยพมาอยู่บนที่สูงกันพี่น้อง แล้วก็ ชาวบ้านก็ออกมาหาปลา หาขี่กระโล่ยอะหรือว่าไส้เดือนขายอะเป็นกระสอบกระสอบเลย นี่ก็จะเห็น น้ำท่วมข้างหน้า ตรงนี้ก็ จะเป็นคลองหรือเป็นแก้มลิงรับน้ำมาจากฝั่ง อุทุมพรหรือว่ามาทางพุ่นอะ ปางกูพุ่นเนาะ ไหลลงมาผีเพื่อผีเพื่อจะมาลงห้วยทับทันนี่ แต่ก่อนหมู่นี้ก็คือ น่าจะเป็นทางโค้งนะแล้วก็จะเป็น คลองเนาะเส้นทางอ่ะดูสิบ้านตรงนี้รอดนะคะ ปกติเราก็จะเห็นแบบอันนี้เนาะ ถ่ายดูอ่ะ โอ้น้ำแห้งเนาะตาย่าน <laughs> ป๊าด นี่อันนี้จากบ้านพะเนา ทางเข้าบ้านพะเนาไปบ้านกะทิ นี่ก็จะไหลลงไปห้วย ทับทันนู้นข้างในคุณ เห็นแต่หลังคาบ้าน นี่ตรงนี้จะเป็นบ้านพะเนา ตำบลปราสาท อำเภอ ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ ก็จะมีของกรมทางหลวงชนบทเนาะมาอำนวยความสะดวกนะมีที่กั้นน้ำกั้นอะไรนี่ฟังผีน้ำกระท่วมเต็มเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้น้ำไหลแห้งเด้อวัชพืชก็เต็มทางเลยนะ ไหลมาตรงนี้ หมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านอีเซ บ้านอีเซโพสีตรงไปก็เป็นสี่แยกเนาะ ด้านหน้าค่ะ ถ้าซ้ายมือก็จะไปอำเภอรัตนบุรีแล้วก็ไปข้ามสะพานห้วยทับทันตรงไปก็ไปบึงบูนแล้วก็ขวามือก็จะไปเข้าอุทุมพรแยกส้มป่อย นี่พาเพื่อนมาดูตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนกลับไปทางบ้านอีเซไปดูน้ำท่วมทางนู้นกัน